Hi guys, welcome to my vlog. วันนี้นะคะต้อนรับเรื่องน้องเปิดเทอมด้วยการจะแกล้งพวกนางกันเดี๋ยวรอนางกลับมาจากโรงเรียนก่อน เดี๋ยวเราจะแกล้งให้นางกินลูกอมอมตัวนี้ เขาบอกว่ามันเป็นลูกอมแบบวิตามินซีสูง ไม่รู้จะสูงอะไรขนาดนั้น เก็บมาดูกวนๆเดียก็เลยแบบเอามาแกล้งนางเขาบอกว่ามันเป็นลูกอมแบบเปรี้ยวจี๊ดเดี๋ยวลองดูกันว่าจะจี๊ดจริงไหมแล้วเราไปรอนางกลับมาจากโรงเรียนก่อนทำทุกอย่างให้เป็นปกติ อย่าไปสนใจ wall art นะคะ เดี๋ยวเจอกัน
เมื่อกี้พ่อบอกว่าให้ให้ส่งให้ส่งที่โรงเรียนฉันมีการบ้านด้วยนะ
เทปเมย์ เทปเมย์เอาน้ำมาด้วย
เธอเธอฉันมีการบ้านด้วยนะฉันก็มีฉันมี
เด็กๆกลับมาแล้วนะคะวันนี้เพชรจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับเด็ก
ถ่ายแล้วเหรอ ถ่ายแล้วเหรอ
ๆอะไร
ถ่ายแล้วเหรอ
เจไม่ถ่าย
อะ
พูดดิอ่ะเธอพูดดิเธอเปิดสวัสดีค่ะนี่คือพวกเราไอซ์
ไอซ์แลนด์วันนี้นะคะเรามีเซอร์ไพรส์ค่ะ
เรามีเซอร์ไพรส์นะคะ เพราะว่าน้องเพราะว่าแต่ว่าวันนี้ทุกคนทำการบ้านเก่งมาก
ค่ะ ยังไม่รู้เลยนะคะว่ามีอะไร เมื่อกี้ฉันเห็นแวบ
ได้ฉันจะเป็นคนจับฉลากให้เธอก่อนว่า มินจะได้กินอะไร
ๆมีหลายอย่างเหรอ
จะจะ
เห็นเห็นนะเห็นนะ
เห็นได้ไงอ่ะห้ามเห็นทุกคนหลับตา
เห็นนะเห็น ไม่เห็นไม่เห็นก็ได้
หลับตาหลับตา
ไม่เห็นแล้วนะ
มินได้สีส้มนะคะ
ฮะลูกอมเปรี้ยว ลูกอมเปรี้ยวเหรอคะ
อ้าปากนะคะ
เฮ้ยเปรี้ยวลูกอมเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวไหมอืมอืมอืมฉันยังไม่รู้เลยนะ
พูดไหม ไม่เปรี้ยวอ้าปาก ไม่เปรี้ยว
อืม
ของพี่แจนนะคะตามพี่แจน
ไป พี่เจเรียกเสียอะไรอ่ะ
โอ้ ไม่บอกเจนอ้าปาก
อืม
เป็นไงบ้างอ่ะ
อืมเฉลยได้ยังว่ามันคืออะไร
อื ม อมเปรี้ยวนะคะ
อืมไม่เปรี้ยวเลยอ่ะอืมมันกินสีนี้นะคะ
เปรี้ยวปะคะ
ไม่เปรี้ยวเลย
ไม่เปรี้ยวเลยอ่ะ
เอออร่อยอ่ะ
คิดว่ามันจะเปรี้ยวอ่ะ
เวอร์กรัม
อร่อยปะ
พี่แจงกินรสอะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่
มันแข็ง ไม่
<laughs> เธอลองชิมจากนี้ได้
อืม อร่อย อืมเปรี้ยวอ่ะ อืมอร่อย องุ่นเลยอ่ะ
ไหนกันดิมีตั้งใจจะแกล้งน้องให้มันเป็นแบบว่าลูกอมเปรี้ยวอ่ะแต่ว่ามันไม่เปรี้ยว
เออสมน้ำหน้าเอ้ยวันนี้นะ
สำหรับวันนี้
ขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวลาไปกินลูกอมที่มันแบบ
เปรี้ยว
ซูเปอร์จี๊ด feeling อะนะคะ
ว้าย
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์แชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะคะ
กด subscribe บ๊ายบาย
เฮ้ย เออ
ลบฉากนี้ออกนะ
โอเค
Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down?